ใช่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 ผมตรง
ป่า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 
ไม่ดีเท่าฟีฟ่าแล้วจริง
พี่นุผมอยู่ข้างหลังผมอยู่ข้างหลัง
เอ็ก
เอาไปเอาประกอบกลุ่มด้วยกัน
เอ็ก
เจอรี่กลับมาเล่นด้วยป่ะมา
แบบแบบ
โอ้
กูเอ็ก
แบบผมยังไม่โหลดเลย
เออเราก่อนเราก่อน
เอ็กกับเจนนิ
พี่นุ
โอ้
เฟอร์ด้วยไม่อยากคุย
เรดาร์เรดาร์มันทำอะไรได้พี่นุ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว่าเนี่ยเนี่ย
เรดาร์
มันน่าจะสแกน
เนี่ยเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
นะหาหาหามีมั้งถ้าจะไม่ผิด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรวมกันรวมกันเราอยู่
แยกหมู่อ่ะ
ค่อยๆวิ่งค่อยๆเดิน
อยู่ไหนอยู่ไหน
ถ้าแยกหมู่อ่ะ
อยู่
นี่
ไม่รู้อ่ะ
ไหน
ไงนี่ไง
อยู่อยู่ใจเธอเสมอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงตรงมัน
เอามาแล้ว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 
นี่นี่ผมย่ออยู่
อยู่ในใจเธอเสมอ
ใจมาก
<laughs> อันนี้ทำอะไรอ่ะหากุญแจนะทุกคนหากุญแจ
เอ๊ะ ไม่ใช่ Find the key discover
หากุญแจ
discover เฮียอะไรอ่ะ
นี่ไงกุญแจนี่ไงกุญแจ
เฮ้ยเจอไวจัง
เฮ้ยตะกี้ไหนต้องเข้าไหนอะตะกี้เจอรี่
นี่อ่ะเนี่ย
แล้วแล้วมันต้องหาอะไรต่อนะลืมละ
หาหา
discover
หาทางเข้าหาทางเข้าสถานเออเอาง่ายคือหาทางเข้าอะ
คนคน
ไม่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 เจอรี่ถ้าเราอยู่ตรงนี้เราตายแน่
เฮ้ยผมเจอแล้วใช่ปะเนี่ยใช่ทางออกปะเนี่ยออกไม่ใช่อย่างที่นี่บันไดนี่หว่า
มึงเห็นมึงเห็นอะไรไปทางออกกันเนี่ยเอาแย่แล้ว
เฮ้ย เออกูต้อง
นี่ไหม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 
ใช่เหรอ
เที่ยว
ไม่นี่ไหม
เฮ้ยมุมโคตรดีตรงนี้เอ้าไอ้เหี้ยมีคนตาย
เอา
เฮ้ย
เสียงมันใกล้ๆจังวะ
เฮ้ย
เอ้า
อ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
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 เอ๊ะ
เฮ้ย
โอ้ shit
เอ๊ะคือคืออะไรอ่ะ
รู้ว่าเสียง
โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit
แต่คงต้องขอ ไปแล้วไม่อยู่แล้วเย้ยมีเพียอะไรหน้าตาแก่ละตัว
โบโบโอบามาไงเฮ้ย
เกิดกูแม่ง
ช่วยช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เฮ้ยผมเห็นชิลาวิ่งผ่านไป พี่นุผมอยู่ข้างบนเนี่ยพี่นุเงยหน้ามามองเห็นเลย
เข้าไหน อ๋อนั่นไง
ขึ้นไปยังไงเนี่ยหยุด stop ดูเลย
เฮ้ยโอบามาโอบามามาโอบามามาไอ้เหี้ยเอ้พ่อ เอ้พ่อมึง
โอ้
อ้าวชิบหายละกูเพิ่งเดินไปเมื่อก็เดินไปหาชนะชนะ
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ
ชุบผมที
โน้โน้ช่วย
ชุบผมที
ช่วยด้วยช่วยด้วยโน้ช่วยด้วย
รี รีบเหรอ
โน้ช่วยด้วย ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะช่วยด้วยมึงอยู่ไกลไหนก็ต้องช่วย
ไม่
เฮ้ย
ไม่
โอ้
โน้โน้โน้เห็นไหมช่วยด้วย เด็กเร็วหรือว่ามีพีซ มาอยู่มีมหน้าอยู่เลยกูวิ่งเลย
ไม่รู้ไอ้เรดาร์นี่มันใช้ทำอะไรอ่ะ
หาพีละมั้งป๋าหาพียัง
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ไล่หลังผมอยู่
ไหนคิดไปเองเนาะไหนแค่คิดไปเอง
อ้าว อินทัศหันหลังมาอินทัศหันหลังมามันอยู่ข้างบนเนี่ยเห็นปะ
เนี่ย
ขึ้นไปยังไงอะ <laughs> ไม่ถามคำเดียวเลย
เดินตามเดินตามซอกไปเลยเดี๋ยวก็เจอทางขึ้นเองแหละว่าเป็นสะพานยาวๆอ่ะ
โอเคโอ้โหโอ้โห
หนีอินทัศหนี
มา ซอกซอกพูดตรงนั้นซอกทุกที่เลย
<laughs>
มันเป็นมันเป็นทางมันแบบบันไดยาวๆฮอลเวย์ยาวมาเลยอ่ะ
เฮ้ย มึงมาดิเฮียโอบามาเว้ย
อย่างอย่างนี้อย่างอย่างนี้อะห้าวจริง
เฮียกู เฮ้ยเห็นตัวอะไรตามหลังไม่หนีเร็ว
แต่จริงแต่จริงก็เข้ามาไอ้น้องผีอ่ะให้หมดเลยให้หมดเลยบอกเลย
ไม่ได้เก่ง
ถ้ามันกระโดดขึ้นไปได้ทำไง
ทำใจแล้วก็ตายนะ
<laughs>
เฮ้ยเหี้ยโดนได้จริงด้วย
ไอ้ท้าไอ้สัตว์
เฮ้ย
เอาเฮ้ยใครตายอ่ะไอ้พอบเหรออ่านถูกปะ
ไอพอด
<laughs> ไอ้กูอ่าน
ไอแพดได้ไอพอด
กูกูอ่านชื่อถูกวะเนี่ย
โอ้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 
ไม่เสียงมันอยู่ใกล้ๆจังวะ
no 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 no
อะไร
ขึ้นไง
no no no
ขึ้นไงครับ
มันมันมันเป็นซอกๆอ่ะผมอธิบายไม่ถูกอ่ะ
แง่
ซอกซอก ซอกซอก
เออมันเป็นซอกทางโถงโถงยาวโถงโถงยาวมีบันไดถ้าถามเจอรี่เจอ
ไหนวะ
เอา
รี่เจอรี่ตอบได้เพราะเจอรี่
ไอ้รอด
เอาต่อ
เป็นคนผ่านมา
แล้วแล้วก็พาไปเลยตาเนี้ยมา
เอาพาไปเลย
อ้าวอยู่ด่านเดียวกันปะเนี่ย
แล้วกูเกิดตรงไหนวะเนี่ย
เขาขึ้นตรงไหนนะข้างบนนู่นเหรอ ชาร์ปขึ้นทางไหนนะเพื่อน
ก็ ไม่รู้เขาบอกซอกซอกยาวๆ
อืม
ว่ามันเป็นทางที่สามารถเชื่อมได้จานแดงนี่จานแดง
กันแน่กัน
ให้ซอกนี่ จานแดง
ไม่รู้
ซอกไหน
ซอก
ซอกไหนกูกำลังหาอยู่
ให้ตามจานแดงมา ซอกนี้เปล่าซอกหลืบสืบลอก เอ๋
ซอกไหนวะไอ้เหี้ยลืมไอ้สัตว์
ไอเจอรี่
แอะแอะเรียบร้อยที่ปลอดภัยที่สุดจำไม่ได้แล้ว
เอา
<laughs> เรียบร้อยเตรียมตัวเลยทุกคน
ไม่กลัวหรอกผีอ่ะ
กลัวอะไรมากที่สุดเฮ้ย
มัน มันมันเป็นสิ่งที่ไม่จริง
เมียครับ
ไอ้ทางเข้าปะเนี่ยน่าจะเป็นทางเข้านะชิระถ้าหากุญแจเจออะ ว่าทางนี้มันดูแบบอลังการแปลก
อ๋อ อ๋อโอเคงั้นวิ่งหากุญแจกันต่อ
ๆโอ้ชิวเนาะวิ่งหากุญแจนะ มีมยิ้มแฉ่งรอคุณอยู่
เฮ
ว้าย
้
<laughs> ไอ้เหี้ย เสียงติดหูแล้วตอนนอนก็เฮ้เลยเหี้ย
เฮ้ยกูสไลด์
อ้าวชิบหายจินล่าตายโอ้เดี๋ยวจินล่าล่วงแล้วจินล่าอยู่ใส่จินล่า เอ้า
อยู่นี่
อยู่ช่วยจินล่าสิครับรอเหี้ย
มาเรายังรอดอยู่เรายังรอดอยู่
ว้าย
เจอรี่
เกม เกมไม่จำสแกร์
โน้โน้วิ่งเข้ามาเร็วโน้วิ่งเข้ามาเร็ว
เออก็อยากช่วยเพื่อนอ่ะจิตใจกูดีพอ
โน้ เหรอ ไอไอคิโมะ
เฮ้ยมันเหมือนมันเลงใครสักคนนะ
ขึ้นมาขึ้นมาไม่ได้ขึ้นมาไม่ได้ขึ้นมาไม่ได้ โดดมาขึ้นมาได้หรอก ขึ้นมาไม่ได้หรอกมึงอ่ะขึ้นมาไม่ได้หรอกเฮ้ยโน้ไล่มึงไปละ
เจอซอกแล้ว
อีสิเอ้ยเจอเจอเจอไม่บอก
เสร็จกู
เงียบ
เจอทางแล้ว
เงียบเอ้ยพาไปหน่อยสิ
ว้ายไอ้เหี้ยมันจะเซ็ตหยอกกู
เกือบโดนเซลเลละ
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มที่อยู่ด้านบน
โว้ตายหมดเลย
ไอ้หนุ่มที่อยู่ด้านบน
โอ้โอ้โอ้
เจอรี่ช่วยด้วย
ขึ้นมาเลยไอ้หนุ่ม
เจอรี่ช่วยด้วย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนตายยัง
อยู่ตรงทางที่จำได้ว่าที่กูเคยวิ่งอยู่อ่ะเนาะ
เฮ้ยทัด
พาไปเลย แบกกู เสื้อมาเพื่อน
แฮนูแฮ
ว่าว่า
อันนู้น
นู ช่วย
ว้ายโดนชน
อยู่ไหนอยู่ไหน
ช่วยหน่อย
ช่วยไหนเลย
อยู่ด้านล่างเลย
พี่หนูมันอัดผมเข้ากำแพงมาแล้วอีแฮ่แฮ่
ล่างเลย
นี่บอกว่าชนะเอ้ยไม่ช่วยนี่ก่อน
นี่นี่อยู่นี่
อากะ ไอ อากินี่หว่า
อากิอากิ
เอาอุ้มไปเลย
จะตายแล้ว
คนนี้กูอุ้มขึ้นเลย
ตายแล้ว
อากินี่ที่มันเป็นเทือกหุบเขาป่ะ
Help me please
ตาย
อือ
โอ้โหดูมีม แล้วก็ดูมีมแต่ละตัว
เฮ้ยเฮ้เฮ้
เฮ้
เฮ้พอง
ใครเจอ
เชื่
<laughs>
กุญแจยังเนี่ย
อกู เชื่อ
เหี้ย
โอ้ชิลา
กู
ว่า
ฮะชิลาเราเห็นนานแล้วชิลาแต่เราตายอยู่นะ เราตายแล้วเราหน้าแดงมาก
เขินเหรอ
เฮ้ย
โดนผีเซ็ตหย่อคากำแพงเลยโคตรเหี้ยเลย
ไม่มาโดดขึ้นเลยปะเนี่ย
ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เอ้าแจนแจนขอโทษ
ใครก็ได้ไปหากุญแจหน่อย
ใครใครที่ดูผมอยู่เมื่อกี้
เฮ้ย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 โอ้ยเหี้ยแม่ไอ้เหี้ยตกใจหน้ามึง
เดี๋ยวนะแล้วไอ้ แล้วไอ้บังหายไปไหนอะไอ้บังหายอะ
น่าจะเลิกแล้ว
ไอ้ลูก
อยู่ตรงนี้อะไรกูเห็นแล้วโอ้ยโอ้ย
ว่า
ช่วยกูใครก็ได้ช่วยกูที
ช่วยช่วยไม่ได้กูตายกูร้องอยู่เหมือนกัน
ไอ้ไอ้
เอาเจอรี
ไอ้เหี้ย
่ ไม่
โล นายเห็นเราไหมมันคานไป
ยูเนียมะเนี่ยยูเนียมชัด
อ้า เหี้ย
เป็นอะไรกันอะ
ตาย
ตอนต้นรถเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยรถเบรกเครื่องยนต์รถเป็นพาหนะชนิดหนึ่ง
มันมันขึ้นยังไงเนี่ยอยากขึ้นว่ะหาเวลาสามสิบวิในการขึ้นตรงนี้ดีกว่า
ตรงไหนพี่โนตรงเดียวที่เดียวผมปะ
เออ
ใช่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  นะครับจานแดง
มันจะเป็นซอกซอกอ่ะมันจะเป็นซอกซอกอ่ะ
จานแดง ซอกไหนจานแดง
ซอกข้างบนนี้ใช่ไหมถ้างั้นมันก็ต้องหาทางเข้าไปในตึก ทางไหนวะ
เฮ้ยมีมจะมานะเฮ้ยด้านบนมันมีทางขึ้นเว้ย ท่อนี้ปะวะ
ไหนซอก
น่าจะนี่ปะวะ
ซอกไหน อ้าว ตัวเหี้ย
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ย engineer ไล่กูพอง
เฮียมากอยู่ดีๆมาสุ่มเกิดใส่กู เฮ้ยไอ้ดูม กูอยู่หลังมึงโอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยมึง
ซอกไหน
ช่วยหน่อยไอ้ดูม ไอ้หนุ่มเสื้อเขียวช่วยกู ใครก็ได้ช่วยหน่อยโอ้โหวิ่งหนีกันแบบเลย แล้วกูอะ
ซอกเหรอซอกเหรอผมนั่งหาก่อนู
ก
เฮ้ย engineer ไล่กูเหี้ย
แล้วกูล่ะเออโอ้
ไม่ได้กู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเอาอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วอีกสองนาทีสิบหกวิอีกสองนาทีสิบหกวิ
โอ้ thank bro ขอบใจมากเอ้าเฮีย ทำไมไปฉายเป็นอย่างนี้วะตอนแรกเราตะเกียงมาใช่เหรอวะ
เอไอเข็มทิศนี่ใช้ยังไงอ่ะ
มันน่าจะเอาไว้ เฮ้ยมันมีให้ยิงมีมด้วยเหรอ
เออ
ขึ้นได้ปะเนี่ยขึ้นไม่ได้
โอ้วิ่งจุกวิ่งจุกมียามันนะตะเกีย
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีอดทนไว้อดทนไว้
เอาทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว
โอ้ป๋ามันมาแล้วโอ้
เจอรี่ เจอรี่มาช่วยหน่อย
ได้เสียงเอนจิเนียร์สำหรับความไข้
เจอรี่
ป๋า
ว้า
เจอรี่หาย
สู้ๆนะ สู้ๆนะทุกคนพลังใจให้
เจอรี่ ลงมาแล้วลงมาแล้วเจอ
มันต้องซื้อโค้กกินอ่ะก็ไม่รู้มากดกินโค้กไงล่ะแค่นั้นน่ะ
เลขสองไงเลขสอง
อะไรสองบ่
ใช่
กูรอดเลยกูใช่ไหมเนี่ยตอนนี้
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีอดทนไว้หนึ่งนาที
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมีมกระโดดตามอ่ะ
สิบเจ็ดสิบหก สี่สาม สอง ว้ายไอ้เหี้ยชนกู
<laughs> ช่วยด้วย ลองขอชีวิตเลย ไม่ได้อยู่
มาดิเจเนียมาดิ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 ยี่แม่จูจูกูเล่นแง่กูเล่นแง่ด้วย
เจอรี่มามาเจอรี่
อุ้ม
help เจอรี่ help
อุ้มอะไรนะนุเขาอุ้มกูว่าตายแต่เนี่ย
ไม่มุกอุ้มกูวิ่งไปก็ได้นะเว้ย
เจอรี่เจอรี่กูอยู่ข้างล่างเจอรี่มันไปแล้วอ้าว เจอรี่เจอรี่มันมาแล้ว
เพื่อ
โอ้
ว่าไงนุ
เอาไป
เจอรี่หลังเข้า
ลาก่อนจิลา เออไว้เจอกัน ฉันตายแล้วกันนะ
And go fast and go fast
Fucking boy <laughs> I'm so fucking boy
แย่
ไอไอพอดไปแล้ว บักบัก
<laughs> ชื่อเฟี้ยวจังวะ
โอเคกูรอดกูรอดละกูรอดจากคนเดียวมั้งเนี่ย
มันเซ็ตจอ ชุบไม่ได้ไอพอร์ตมันบอกชุบไม่ได้วะ <laughs> ชื่อแม่ง
กูรอดจากเฮ้ยกูรอดจากคนเดียวเนี่ย
ชื่อแม่งเฟี้ยวจังวะ ชื่อมันเฟี้ยวจังวะ
สวย
ตอนแรกก็ถือนี่นะแต่มันเอ้าหมดเวลาเหรอมันซื้อของเหรอ
เออเนี่ย
เฮ้ย night vision ว่ะโอ้โหอารมณ์
ฮาร์ดเอ็ก
ซื้อ night vision ได้แล้วอ่ะประเด็นอ่ะ
เนี่ยไอเซราเซราฟรีเสิร์ชนี่คืออะไรอ่ะอยากลองเล่นอ่ะ
ซื้อเลย night vision ซื้อได้ก็ซื้อเลย มา
สวัสดีครับสุดหล่ออยากเซลเล่ไหมฮะ
เฮ้ยเอารีสอร์ทไหมมามารีสอร์ทรีสอร์ท ไปทำไมวะรีสอร์ท
รีสอร์ทที่มันเขียนว่า research
อาเฮียนะอา
รีเฟิร์สไอ้นุ
อาและโชว์ฉลาดเป็นดอก
โอ้ไอ โอ้ไอไอแก่
You are very smart.
มาเฮียอะไรเนี่ย
อีนะอินท้ายบอก very donkey อะไม่งั้นงามเลย
<laughs>